ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมไม่ได้ทำคลิปนาน วันนี้จะพูดเรื่องอะไร วันนี้จะพูดเรื่องส่วนตัวครับ พรุ่งนี้วันเกิดผมแล้วจะครบ สี่สิบเก้า ปี ปัญหาบ้านเมืองยังไม่อยากพูด ทุกคนก็รู้นะครับ ตอนนี้ข้าวของแพง มีครับ วิธีแก้ปัญหามันมีง่ายนิดเดียว แต่เขาจะไม่ทำกัน เพราะเวลาทำมันต้องคิดโน่นคิดนี่ ไอ้นี่ท้วง ไอ้นั่นท้วง ถ้าคนมันจะทำจริงๆ มันทำง่ายนิดเดียวครับ นี่เป็นประโยคคิดที่ผมมักพูด วันนี้ผมจะพูดนานหน่อย เพราะนี่คือคลิปแรกของปี หกห้า แล้วผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่มาเกือบเดือนละ อ่า ทีนี้ก็คุณภาพคงดีกว่าไอ้คลิปเดิมๆที่ผ่านมาครับ ยี่ห้อซัมซุงเหมือนเดิมครับ แต่ซัมซุงรุ่นใหม่ ก็ไม่แพงแล้วครับ ห้าพัน กว่าบาท ใช้ของอย่างคุ้มค่า ไม่ใช้ของฟุ่มเฟือย อ่ะ นอกเรื่องไปกันใหญ่ละ ครับ วันนี้จะพูดเรื่องส่วนตัว ส่วนตัวของผมไม่เกี่ยวกับบ้านเมือง ผมจะพูดเรื่องพระเจ้า แน่นอนคุณฟังผมมาหลายคลิป คุณอาจจะรู้แล้วว่าแนวคิดผมเป็นแบบไหน ครับ ผมเชื่อในพระเจ้า ผมไม่ดูถูกศาสนาอื่นนะครับ เพียงแต่ผมบอกว่าผมเชื่อในอะไร ผมมักมีประโยคที่ผมใช้อธิบายคนอื่น คุณเป็นแกะของใคร คุณก็จำเสียงของคนเลี้ยงได้ ครับ อยู่ในคัมภีร์มีบอกครับ ผมเป็นแกะของพระเจ้า ผมก็จำเสียงของพระเจ้าได้ คุณเป็นคนของศาสนาพุทธ คุณก็จำเสียงคนเรียกของคุณได้ คุณเป็นคนของอิสลาม คุณก็จำเสียงคนเลี้ยงของคุณได้ คุณเป็นศาสนาซิกฮินดูพราหมณ์ครับ คุณก็จำคนเลี้ยงคุณได้ เช่นเดียวกันครับในโลกนี้ เราเป็นคนของใคร เราก็จำเสียงคนเรียกร้องนั้นได้ ผมก็จำเสียงคนที่เรียกร้องผมได้ คนที่เลี้ยงผมมาได้ คนที่ผมอยู่มาเกือบทั้งชาติ อาจจะเป็นชาติที่แล้ว ถ้าพวกคุณเชื่อนะครับ ครับ แน่นอนผมเชื่อในพระเจ้า ทุกวันนี้ก็เลยเป็นอยู่อย่างนี้ เกือบ สี่สิบเก้า ปี ผมคิดว่าผมคุ้ม พระเจ้าของผมตายสามสิบสามเอง ผมอยู่เกินท่านมาตั้งหลายปี ครับ ผมจะไม่เทียบกับศาสนาอื่น แต่จริงๆอยากจะพูดนะครับ อ่ามีนักเปรียบเทียบศาสนาด็อกเตอร์ซากิลไนท์มั้ง นะครับเขาเปรียบเทียบศาสนาดีๆศาสนาพุทธคริสต์อิสลาม นับถือพระเจ้าก็คล้ายๆกันละครับแต่ละยุคจะมีคนมาส่งสาร ในช่วงหนึ่งก็มีคนส่งสาร ประเภทหนึ่ง ในอีกยุคก็มีคนส่งสารมาเรื่อยๆศาสดามาเรื่อยๆครับ ครับนี่คือเรื่องศาสนา ผมถึงมาอยู่ทุกวันนี้ พระเจ้า ทำอะไรให้เราบ้าง ก็ทุกอย่างนั่นแหละครับ ถ้าคุณเป็นคนรักในพระเจ้านะ ตั้งแต่เกิดตั้งแต่ผมตกอับ ตั้งแต่ลมหายใจ ตั้งแต่เกิด เวลาผมเดือดร้อนเวลาผมเจ็บ เวลาผม อดอยากเวลาผมหิวโหย แน่นอนครับ ไม่มีใครได้ดั่งใจ พระเจ้ามีวิธีทางของแต่ละคน คนแบบนี้ต้องได้รับอย่างนี้คนแบบนี้ต้องได้รับอย่างนี้ เราไม่เข้าใจพระเจ้าหรอกครับเพราะถ้าเราเข้าพระเจ้าเข้าใจพระเจ้าได้ง่ายๆพระองค์ก็ไม่ใช่พระเจ้าแล้ว ครับมันเป็นประโยคเด็ด อยู่ในหนังครับถ้าดูหนังบ่อยคุณก็จะได้ยิน ในพระคัมภีร์ก็มีบ่อย คำอุปมาอุปไมยจะมีกันเยอะ ผมก็อยากยกคำอุปมาอุปไมยมาพูด ครับ อย่างเรื่องความยุติธรรมของพระเจ้า แน่นอนเวลาผม เอานี่ไปเล่าบางคนจะไม่ค่อยเข้าใจ ครับ อย่างเหมือนพระเจ้าตกลงไว้แล้ว ว่าถ้าคุณทำงานในหนึ่งวันพระองค์จะให้คุณขึ้นสวรรค์ ครับ พระองค์เจอใครก่อนพระองค์ก็เรียกให้มาทำงานให้พระองค์ก่อนคนนั้นก็ได้สวรรค์ พระองค์เจอใครตอนเที่ยงพระองค์ก็เรียกเข้ามาตอนเที่ยงถ้าทำงานเสร็จพระองค์ก็ให้ขึ้นสวรรค์ พระองค์เจอเขาตอนเย็นเขาก็เรียกทำงานตอนเย็นถ้าคุณทำงานให้พระองค์คุณก็ยังได้ขึ้นสวรรค์ ครับผมมีความคิดอย่างนี้ ถ้าพระองค์เรียกผม จนนาทีสุดท้าย ถ้าผมรับใช้พระองค์ได้ผมก็คงได้ขึ้นสวรรค์เหมือนกัน มีครับบางคนว่ามันยุติธรรมเหรอ บางคน ทำงานให้พระเจ้าทั้งชีวิต ก็ได้ขึ้นสวรรค์เหมือนกัน บางคนแค่เสี้ยววินาทีสุดท้ายที่ทำให้พระเจ้าเขาก็ได้ขึ้นสวรรค์ ครับความยุติธรรมอยู่ที่พระเจ้า มนุษย์ไม่มีวันเข้าใจ ไอ้เรื่องพวกนี้ถ้าผมไปเล่าชาวพุทธเขาก็ไม่เข้าใจ ครับ ลองอธิษฐานลอง ลอง พิสูจน์กับพระเจ้า และถ้าพระเจ้าตอบสนองคุณโอเค คุณก็เป็นคนของพระองค์ แต่ถ้าพระเจ้าไม่สนองคุณเลยไม่เคยเหลียวแลเลยพระองค์ คุณก็ไปหาพระเจ้าองค์อื่นเถอะที่พวกคุณศรัทธา ครับ ผม ขออธิษฐานและผมก็ได้รับ ได้รับเรื่องอะไรอืมมันเป็นความลับของผมกับพระเจ้าผมคงไม่มาบอกคุณ ครับ อ่ะ กี่นาทีละโอ้เจ็ดนาทีละ ครับ แน่นอนผมคงจะพูดเรื่องพระเจ้าแค่คลิปเดียว ต่อไปความคิดอื่นๆเขาก็จะมีแนวความคิดของพระเจ้างั้น แน่นอนครับ ผมเป็นคริสเตียน ผมก็จะมีความคิดแบบคริสเตียน แต่ผม อยากให้ทุกคนรอดนะครับ เราสามารถกลับใจได้จนถึงวินาทีสุดท้ายถ้าคุณไม่กลับใจ คุณ ก็จะตกนรก เหมือนกันครับ คุณเป็นคนของนรกนรกเรียกคุณคุณก็ไปตามเสียงนั้น พระเจ้าของศาสนาใดเรียกคุณคุณก็ไม่ฟังคุณก็ไปทางที่มันเลวที่มันร้าย ก็แสดงว่าคุณเกิดมาจาก นรกนั่นเอง แล้วนรกก็ตามตัวคุณเจอก็เรียกคุณใช้งานคุณ คุณก็จะไปทางนรกนั่นแหละครับ น้อยรายที่จะ ขึ้นสวรรค์แน่นอนครับ ร้อยคนพันคนมันขึ้นกันไม่หมดแน่ คนชั่วมีเยอะคนดีมีน้อย ทางเดินของคนดี ไม่ได้ราบเรียบลำบากขรุขระลำบากมาทั้งชีวิต นั่นแหละครับคือการฝึกความอดทน ว่าเราจะทนได้ถึงที่สุดไหม หรือเราจะล้มลงกลางทาง ผมก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ต้องพิสูจน์อยู่ ทุกคนก็ต้องพิสูจน์เหมือนกันจนจะลมหายใจสุดท้ายมาถึง ครับ แด่พระเจ้า วันนี้ขอทำคลิปให้พระองค์ ใครชอบก็ช่วยแชร์ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องแชร์ ครับแฟร์ๆยุติธรรมดี ดูเวลาแล้วเก้านาทีแล้วโอเคครับไซโยนาระบายบาย พระเจ้าคุ้มครองทุกท่านอาเมน